สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มเลี้ยงงูเหลือมยักษ์ยาว 7 เมตรในบ้าน ดูแลมาตั้งแต่ตัวนิดเดียว เลี้ยงราวกับคนในครอบครัว และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานว่า มีผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อบัญชีว่าโมดิคานเอ็กโซติกได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ชายคนหนึ่งนะครับกำลังอุ้มงูลงไปเล่นในแม่น้ำ จนกระทั่งในเวลาต่อมานะครับ คลิปวิดีโอดังกล่าวก็ได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ โดยหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็พบว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้มีชื่อว่าชิคเคีย เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในความดูแลของโมเรสส่วนอับดุลลาซาวาว ชายชาวมาเลเซีย โดยเจ้างูเหลือมชิคเคียตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งในงูเหลือม 6 ตัวของโมเรสส่วนที่เลี้ยงเอาไว้ในบ้าน เจ้างูเหลือมชิคเคียตัวนี้นะครับ มีความยาวกว่า 7 เมตร และมีน้ำหนักตัวมากถึง 220 กิโลกรัม โมเรสส่วนได้เผยอีกนะครับว่า ตนได้เจอกับงูตัวนี้ครั้งแรกเมื่อ 16 ปีก่อน ขณะที่ตนกำลังออกเดินทางไปต่างเมือง โดยตนได้สังเกตเห็นว่างูตัวนี้กำลังเลื้อยข้ามถนน จึงเข้าไปจับและตัดสินใจนำมาเลี้ยงเอาไว้เอง ก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงงูใหญ่ตัวอื่นๆในเวลาต่อมา ทางนี้นะครับ โมเรสส่วนยังได้เผยอีกว่า ตนได้รับการสนับสนุนในการเลี้ยงงูจากครอบครัวของตน ทุกคนต่างก็รักสัตว์เช่นกัน โดยเฉพาะลูกชายคนโตที่มีความชอบเหมือนกับตน นอกจากนี้นะครับ โมเรสส่วนยังมองว่า งูพวกนี้ค่อนข้างเชื่อง ไม่อ่อนแอ และไม่ติดโรคง่าย งูแค่ต้องการที่อยู่สบายๆ และมีขนาดใหญ่เพียงพอกับขนาดตัวของพวกมัน และถึงแม้ว่าการเลี้ยงงูจะเป็นความสุขของโมเรสส่วน แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลงูเหล่านี้ คิดเป็นเงินไม่ใช่น้อยๆ โดยใน 1 เดือนนั้นนะครับ เขาต้องหมดเงินไปกับการเลี้ยงงูไปกว่า 700 ริงกิต หรือว่าประมาณ 5,170 บาท และยิ่งงูมีขนาดตัวใหญ่ขึ้น ค่าอาหารของมันก็จะยิ่งสูงขึ้น ทางนี้นะครับเขายังเผยอีกว่าแค่เจ้าชิคเคียตัวเดียวก็ต้องกินไก่เดือนละ 20 ถึง 25 ตัวแล้ว และสำหรับประเทศมาเลเซียนั้นนะครับ หากใครต้องการที่จะเลี้ยงงู จะต้องได้รับใบอนุญาตจากกรมป่าไม้และอุทยานก่อน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TikTok โมฮิคานเอ็กโซติกหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ